ทุกชีวิตบนท้องถนนมีค่าเท่ากัน แต่บางครั้ง อุบัติเหตุเพียงเสี้ยววินาที กลับพรากชีวิตของผู้คนจำนวนมาก อย่างไม่อาจคาดคิดได้
เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า วงเงินคุ้มครองที่มีอยู่เพียงพอหรือไม่ เพื่อยกระดับการเยียวยาและปกป้องทุกชีวิตอย่างเท่าเทียม คปภ.จึงได้ประกาศใช้ พระราชบัญญัติรถยนต์ฉบับใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วงเงินความคุ้มครองพรบรถยนต์เพิ่มขึ้นสูงสุด ยี่สิบ ล้านบาทต่อครั้ง โดยไม่เพิ่มเบี้ยประกันภัย นี่ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงของกฎหมาย แต่มันคือก้าวแห่งความห่วงใย เพื่อให้ทุกเส้นทางของชีวิตมีหลักประกันที่มั่นคง
คุณรู้ไหมว่า วงเงินคุ้มครองตามพรบรถยนต์ที่เราใช้กันมานานกว่า ยี่สิบ ปีนั้น เดิมทีมีขีดจำกัดอยู่เพียง ห้าถึงสิบ ล้านบาทต่อครั้งเท่านั้น นั่นหมายความว่า หากเกิดอุบัติเหตุใหญ่ เช่น รถบัส รถตู้ หรือรถโรงเรียน วงเงินคุ้มครองเดิมอาจไม่เพียงพอที่จะเยียวยาผู้ประสบภัยทุกคนได้ครบถ้วน แต่วันนี้ระบบประกันภัยภาคบังคับของไทย ได้ยกระดับครั้งสำคัญ ภายใต้พรบรถยนต์ฉบับใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่คือก้าวใหม่ของระบบประกันภัยภาคบังคับไทย ที่สะท้อนถึงความใส่ใจ ความเท่าเทียม และความห่วงใยในทุกชีวิตบนท้องถนน เพื่อคุ้มครองมากขึ้น ดูแลทุกชีวิตอย่างเท่าเทียม เพราะทุกชีวิตบนท้องถนนมีค่าเท่ากัน